ประมาณนี้นี่ มีไซส์นี่ตัวที่เราตามหาอยู่ครับ ใหญ่มากน่าจะเป็นโลครับนี่ ภารกิจสำเร็จครับวันนี้เอาลุ้นกันไปตามลง เอาลุ้นกันเลยครับลุ้นกันเลยพี่น้อง ลุ้นกันครับลุ้นกันว่าจะเข้าไหมวันนี้ เราทำคลิปก่อนกลับครับเพิ่งลงจากไลฟ์สดมาเนาะนาคนเนาะ ลงจากไลฟ์สดมาไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่าแต่ตอนนี้ฝั่งทาง ที่เราจะกลับบ้านเนาะ ฝนมืดมาแล้ว ร้องบึ้มบึ้มเลยเมื่อกี้ นะครับ ไม่รู้ ปลาจะเข้าหรือเปล่าจะมีผลงานแน่นะได้ชมกันหรือเปล่าเนาะ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับนานาคน เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ปรับปรับให้มันลง เอา ไปลุ้นไปชมกันเลยครับนาคน ดูจะมีไซส์ใหญ่ๆให้ได้ชมกันหรือเปล่านะคนนะ นะ บรรยากาศครับเอาบรรยากาศไปก่อนครับบรรยากาศก่อนกลับบ้านเนาะนะคนเนาะ เอาบรรยากาศก่อนกลับบ้าน ชมบรรยากาศ สักแป๊บเนาะค่อยกลับบ้านเนาะนะคนเนาะ ให้นานาได้ชมกันครับ วันนี้ก็หมานอยู่หมานอยู่หมานพอสมควรครับ ลำบากทุกคนจริง ช่อนเข้ายอเราเฉยเลยพี่น้อง ไอช่อนเข้ายอเราเฉยเลย พี่น้องไอช่อนเข้ายอเราเฉยเลย นี่มาพี่น้อง นี่ ไอช่อนเข้ายอเราเฉยเลยได้ช่อนครับได้ช่อน ตัวใหญ่เลยครับนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หวานเจี๊ยบนี่ยาวเฟื้อยเลยนี่ เป็นไงครับแจ๋ว ปกติมัน ปกติมันจะนั่นนะครับนาคนเนาะ ปกติมันจะกระโดดออก วันนี้เป็นไงมันติดเฉยเลย ติดยอเราเฉยกระโดดไม่ออกครับกระโดดไม่ออกสุดยอดเจ็บเจ็บ ขาร้องขึ้นแล้ว โอ้ย ฝาร้องกระจายเลยนะคุณเฮ้ย ฝาร้องกระจายเลยวันนี้โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศยกยอเรา ฝาก็ร้องบึ้มบึ้มแล้วนะคนเนาะ ชมกันต่อชมกันต่อ ปกติมันจะกระโดดออกนะนะคนเนาะ วันนี้เป็นยังไงว่าเสร็จเราพี่น้อง กระโดดไม่ออกครับ กระโดดไม่ออกครับ เรายกเร็วนะ ปกติมันจะกระโดดออกเนาะ ตึกๆแล้วมันกระโดดออกเลย วันนี้เสร็จ โอ้ยวันนี้หมานหมานหมานอยู่ครับสายสวยๆ เป้งเลย ฝนก็จะตกแล้วมืดมืดมาแล้ว มืดมาแล้วมืดมาแล้วนะคนร้องบึ้มบึ้มแล้วบรรยากาศ เริ่มได้เนาะ ปลาก็เข้าดีอยู่นะน้องเนาะ ค่ำๆมาปลาเข้าดีอยู่ครับ มาแล้วลมเริ่มมาแล้วนะผม นี่มีผลงานให้นายชมกันสวยๆเลยเนาะ ได้ช่อนด้วยไอช่อนตัวใหญ่เลย นี่เกือบโลเลยเกือบโลเลยช่อน อ้วนปักเลยพี่น้องเกือบโลครับ ถ้าไม่เจ็ดแปดขีดก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ถึงโลครับน่าจะไม่ถึงโล ตัวอ้วนปักเลย สวยงาม ปลาก็ร้องบึ้มๆเลย โอ้ย เอาพี่น้อง จัดไปอีกครับลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อเผื่อมีผลงานเพิ่มครับ วางยอลำบาก วางยอลำบากครับ แหล่ตาดมาแล้วพี่น้องแหล่ตาดมาแล้ว ออกมาแล้วแหล่ตาดแล้วแหล่ตาดแล้ว ร้อยไปทางเด้อทางบางที่เนี่ย ทางจีแก้วเนาะทางลาดกระบังเนาะพี่น้อง ตกน้ กันเด้อ กันไปเรื่อยๆครับมีผลงานเพิ่มหรือเปล่า มีจะมีผลงานสวยๆเพิ่มหรือเปล่าครับ มีจะมีผลงานเพิ่มไหม เราก็เพิ่งหายไข้กันเนาะหายไข้เพิ่งมานะ ไข้ ยังไม่หายดี เรา ยังไข้ไม่หายดี ก็เลยไม่ค่อยได้ออก วัน ได้มาครับน้ำ งานเพิ่มไหม ต้องตัดอย่างนี้ ต้องตัดเลย งานเพิ่มหรือเปล่า ถ้าไม่มีผลงานเพิ่มก็ชมบรรยากาศเพิ่มนะบรรยากาศการยกยอเราแบบบ้านๆเนาะอาคนเนาะ ไม่มีใครถ่ายให้เนาะ ไม่มีใครถ่ายทำคนเดียวครับทำคนเดียวก็เลยไม่มีช็อต ช็อตมันเด็ดๆเนาะนะคนเนาะ เอาเอง เออ เอาบรรยากาศแล้วมาชม เวลาได้ปลามาเราตักขึ้นมาโชว์เนาะแล้วก็สรุปผลงานตอนท้ายพอแล้วเนาะนะคนเนาะ โอ้ยมีผลงานเพิ่มเพิ่มเลย ผลงานได้เพิ่มหรือเปล่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่า ผลงานให้นะนะส้มแล้วนะ ผลงานเพิ่มหรือเปล่าเนาะงานคนเนาะ บรรยากาศก็ได้อยู่ ของนี้ปลาเยอะเนาะพี่น้อง ของนี้ปลาเยอะครับปลาเยอะ ทอดปลาดูปลากระพง ได้หมด น้ำเลย ไล่กินปลาเล็กเนาะเราเนาะ ก็เลย เราน่าจะโดนปลากระพงไปหลายตัวอยู่ เพราะว่าเราซ่อมแต่ยอเนาะ จะรู้ข่าวเดียวเลยครับคน โอ้ย กระจายปลากระจายเล เลย ปลากระจาย ยอดยอดเลยวันนี้ วันนี้ว่าจะไม่หมานก็หมานเหมือนเดิมครับนะคน วันนี้ไม่คิดว่าจะไม่หมานก็หมานเหมือนเดิมครับ ตามหาไซส์ละโลได้อยู่ตัวหนึ่งครับข้างนั้นก็ประมาณสัก หกขีดเจ็ดขีดเนาะ ไซส์ที่สวย สวยๆงามๆเยอะอยู่วันนี้หมานอยู่หมานอยู่ คิดว่าจะไม่หมานก็หมานอยู่คลองนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับคลองนี้ สะพานนี้หมานครับสะพานนี้ เขียวเลยสะพานนี้สุดยอดครับขอบคุณ มีแต้มส่งท้ายนะชมกันหรือเปล่า มีแต้มส่งท้ายที่สวยไหม แต้มส่งท้ายที่สวยหรือเปล่า มีแต้มส่งท้ายที่สวยไหม มีแต้มส่งท้ายที่สวยหรือเปล่า โอ้ยจะมีแต้มส่งท้ายนะได้ชมกันหรือเปล่าครับนะคน นี้กลัวผลหมดแล้ว ฟ้าฟ้าร้องไปหมดแล้วมั้งผมว่า ครับ พอได้ลุ้นกันอยู่ยังพอได้ลุ้นกันอยู่ถ้าไม่มีแต้มเพิ่มเนาะเราก็จะได้ ส่งผลงานเลยดีกว่าเนาะนาคนเนาะถ้าไม่มีแต้มเพิ่มให้นะให้ชมกันก็ส่งผลงานเลย หวานๆเลย โอ้โห แง่งเลยทางเรา โอ้โหได้ ส่งท้ายจริงๆนะทุกคนโอ้ยได้ส่งท้ายสวยๆเลยแต้มนี้ อืม ตัวนี้ก็น่าจะ เกือบโลนะน่าจะเกือบโลเหมือนกันนะนี่สวยๆเลยเป่งๆวันนี้สองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ ยอดสวยงามพี่น้อง สวยงามหวานเจี๊ยบหมาน หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว โอ้ยได้แต้มงามขนาดพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วมื้อนี้หมานอีกแล้ว ยอดสุดยอดครับสุดยอดอีหลีมื้อนี้ มาสิบ่หมานก็หมานคือเก่าล่ะพี่น้องคนหมานเนาะคนหมานนี่จังไดก็หมานครับ สุดยอดแจ๋ว ปลาขึ้นดีปลาขึ้นดีเลยนะคุณเนาะ ปลาขึ้นดีอยู่ครับปลาขึ้นดีอยู่ ดีเดี๋ยวรุ่นนี้จะปืดครับ รุ่นปืดนี่เนาะค่อยไปสรุปผลงานเนาะ รุ่นนี้ปืดนี่ รุ่นปืดนี่ก่อนพี่น้อง ปลาขึ้นดี เดี๋ยวอย่างเดียวมันหล่องมันหล่องห่างเนาะ หล่องห่าง แต่ก็ได้ใส่งามๆหลายครับได้ใส่งามๆสวยงามนี่นะ ปืดนึงอีกปืดนึงเนาะ หน้าก้น ปืดหนึ่งแล้วมันบ่เข้าเลย เอาส่งผลงานเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่งผลงานก่อนเนาะหน้าก้นเนาะ ส่งผลงานก่อน ส่งผลงานก่อนเฮา นี่เฮามีผลงานหลายส่ำใด นะครับพี่น้อง เอามาส่งผลงานเฮาเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ เอา ผลงานเฮา หน้าคนนี้ผลงาน นี่ปลาคอพร้อมหน้าคนนี่ ปลาคอใส่งามๆเลย อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนี่ ปลาคอนี่อันนี้งามๆเลย ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ สองเตียงครับอันนี้อืม ใหญ่ๆโอ้ยนี่หลายหลายใส่งามๆหลายแห้งนี่ เอ้ยเมียโลโลน่ะอืม สองเตียงงามๆเลยหมานพี่น้องเครื่องถังคือเก่า จะใส่สวยๆเลยพี่น้องเลย ใส่งามๆเลยครับเนาะ สรุปผลงานหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่ามื้อนี้ นี่บรรยากาศเฮา นี่ คลองเก่าคลองเดิมเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ คลองสะพานหอมศีลนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ ไม้งามๆเฮาเลย บอนเฮายกก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ข้างใต้นี่นี่ บอนเฮายกเนาะนี่ นี่นี่ มันไปฮอดพุ่นแต่มันคลองใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันคลองใหญ่ครับมันคลองใหญ่ คลองใหญ่ครับมันคลองใหญ่พี่น้องเอ้ยคลองใหญ่คลองใหญ่ มันยก ไอ้ด่างเดียวมัน บ่ทั่วถึงป่าจักมันสิร้องว่อนใดอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเด้อถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อฝากเป็นกำลังใจผมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับหมานคือเก่าหวานเจี๊ยบพี่น้องคนหมานเฮ็ดจังไหนก็หมานบ่อดตายพี่น้อง